ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาชม เจ้า kOBELCO sk สองร้อย รุ่น สิบ เอส เอ็ม นะครับ ตอนนี้ทำการ clearing ปรับพื้นที่นะครับ ทลายกันคันนานะพี่น้อง คือว่าปรับ คันนานะครับ ล้มคันนาออก จะทำการขุดนะครับ วัดสระนะครับ ถ้าไม่ปรับก็จะวัดยากนะครับ นี่ก็ทำการปรับก่อน งานตัวนี้เราใช้ รถขุดสองคันนะครับนู่น อีกคันอยู่นู่นนะครับ เจ้า เอส เอ็ม เหมือนกันนะครับ อ่ะ นี่เป็นการ ขุดโคกหนองนา พื้นที่เก้าไร่นะครับ เป็น สวนเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ มันอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับแถวนี้นะครับ จะมีอ่างเก็บน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ครับการล้มคันนานะครับ อืม ตรงนี้ก็ล้มออกหมดเลยนะครับ โอ้ แบตก็หมดครับพี่น้อง อันนี้เราต้องไล่ดินใหม่นะครับ เพราะว่ามันต่างระดับนะครับ ต้องไล่ดินมานะครับ อันนี้ก็ปรับปรับก่อนครับ ทลายคันนาก่อนครับ แล้วค่อยไล่ดินนะ ดินแข็งดีครับ ฝนไม่ค่อยตกเนาะ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับการขุดโคกหนองนาตัวนี้นะครับ ในงานตัวนี้ใช้รถขุดสองคันนะครับ เจ้า kOBELCO sk สองร้อยรุ่น สิบ เอส เอ็ม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ